จุดประกายความคิด ติดปีกให้กับจินตนาการของคุณ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตและสังคม กับรายการก่อกองทราย โดยดร.บัญชา ธนบุญสมบัติ
สวัสดีครับ ผมบัญชาธนบุญสมบัติ พบกับรายการก่อกอง Science อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับที่เราได้ยินกันเป็นระยะเลยนะครับ เวลาเราเจอคนหรือกลุ่มคนที่มีความคิดต่างจากเราอย่างสุดขั้วเลย คือเราเชื่ออย่างหนึ่งอย่างมั่นใจเลยนะครับ แล้วเขาเอ่อคิดต่างจากเราอย่างฝั่งเป็นแบบตรงกันข้ามเลยเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่มีวี่แววว่าจะเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความคิดนั้นนะครับเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่ถูกล้างสมองมาหรือเปล่านะครับล้างสมองนะครับ ล้างสมองนี่ถ้าแปลมาจากภาษาอังกฤษคงจะเป็นการแปลมาจริงๆนะครับเป็นก็คือว่าเป็นเรียก brain washing นะครับแล้ว brain washing brain ก็คือสมองนะครับ wash ก็คือเอ่อล้างนะครับ washing คือการล้างล้างสมองนะครับคำคำนี้นะครับเอ่อจริงๆไม่ใช่ศัพท์วิทยาศาสตร์นะครับและในวงการวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วต้องเรียนให้ทราบว่ายังไม่นับเอ่ออยู่ในวิทยาศาสตร์กระแสหลักนะครับ ทีนี้คำอื่นที่เกี่ยวพันกันนะครับหรือมีความหมายเทียบเคียงกันนะครับ ยังมีอีกนะครับคือคำว่า brain washing หรือว่าล้างสมองเนี่ยมันจะให้คล้ายๆความรู้สึกเชิงลบใช่ไหมครับหมายถึงว่าเอ่อทำให้ความคิดเดิมเนี่ยนะครับถูกลบออกไปนะครับแล้วก็เติมความคิดใหม่ลงลงมาแทนนะครับแล้วก็มักเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือดึงเป็นพรรคพวกนะครับเป็นสาวกนะครับหรือมีอุดมการณ์ทางการเมืองบางอย่างที่แตกต่างไป นะครับ แต่ว่าต้องเตือนก่อนนิดนึงนะครับเวลาเรามองว่าคนอื่นถูกล้างสมองหรือเปล่าเนี่ยบางทีเราก็ต้องเตือนตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเราถูกล้างสมองมามาหรือเปล่าเหมือนกันที่ว่าเอ่อ เราเชื่อบางอย่างโดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามเลยนะครับ คำอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือว่า mind control นะครับ mind control คือการควบคุมจิตใจหรือควบคุมความคิดนะครับเพราะว่า mind เนี่ยนะครับเอ่อ mind M I N D เนี่ย mind ของฝรั่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะแปลว่าใจนะครับแต่ว่าความหมายจำนวนหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าคิดดีๆเนี่ยครับจริงๆแล้ว mind คือความคิดนะครับส่วนคำที่ตรงกว่านะครับคือ thought control นะครับก็คือควบคุมความคิดยังมีอีกคำหนึ่งซึ่งจะฟังเป็นวิชาการหน่อยนะครับ re-education คือให้การศึกษาใหม่ นะครับ เอ่อถ้าเป็นศัพท์ทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับบางทีก็เรียก thought reform นะครับคือการปฏิรูปความคิดเลยนะครับหรือว่าศัพท์จิตวิทยาเช่นกันนะครับ coercive coercive นะครับ persuasion ก็คือการ ชี้นำชักชักจูงนะครับโดยการแกมบังคับด้วยนะครับแล้วก็จะมีคำหนึ่งซึ่งฟังแล้วถ้าแปลมานี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ menticide นะครับ menticide นะครับเอ่อ menti นะครับคือ mental คือที่เกี่ยวจิตใจ นะครับ Cide S C I D E Cide นะครับเออลองคิดถึงเขา pesticide ว่ายาฆ่าพวกไอ้แมลงนะนะครับยาฆ่าแมลงหรือว่าสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับเออก็คือการฆ่านะครับสังหาร Menticide นี่ก็แปลงตัวก็คือการฆ่าความคิดจิตใจนั่นเองนะครับคำนี้ก็จะมาจากนักจิตวิทยานะครับเป็นเป็นหมอนะครับชาวดัชนะครับแล้วตอนหลังไปอยู่อเมริกานะครับที่จูสอับราฮัมมอริสนะครับเขาก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการที่เรียกว่า คนเยอรมันนะครับพวกนาซีเยอรมันเนี่ยไปยึดครองประเทศเขาคือเนเธอร์แลนด์ นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็ไปทำงานร่วมกับรัฐบาลของ เนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ร่วมกับทางทหารอเมริกานะครับทหารอเมริกันเนี่ยครับในการศึกษานะครับโดยการสัมภาษณ์นะครับ ไอชาวเยอรมันที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกนาซีว่าเป็นอาชญาอาชญากรเป็นต้นนะครับตอนหลังเขาก็มาเขียนหนังสือนะครับชื่อ The Rape of the Mind วันนี้ใช้คำแรงๆนั่นเลยนะครับการข่มขืนจิตใจหรือว่าความคิดนะครับ ทีนี้เรื่องของไอ้การล้างสมองเนี่ยนะครับยังมีมิติอื่นนะครับเช่นถ้าเกิดว่าพวกนาซีเยอรมันเนี่ยนะครับไปยึดครองนะครับประเทศสาธารณรัฐเบลารุสนะครับ ซึ่ง เป็นเรียกว่าอย่างนี้เขายึดครองนะครับเบลารุสเนี่ยแล้วก็ไปเปลี่ยนความคิดของคนนะครับที่นั่นโดยการใช้การโฆษณาชวนเชื่อนะครับครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับแล้วก็ให้ความคิดเติมความคิดใหม่ลงไปจนกระทั่งคนที่เบลารุสเนี่ยนะครับเขามีทัศนคตินะครับเหมือนคนพวกพวกนาซีคือมองว่าพวกยิวเนี่ยนะครับเป็นพวกที่ชาติพันธุ์ที่ด้อยกว่านะครับหรือว่าพวกยิวเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กับทางโซเวียตนะครับซึ่งเป็นคู่ปรับของนาซีเยอรมันในขณะนั้นนะครับแบบนี้ก็จะมีคำเฉพาะนะครับเติมคำว่านาซีลงไปคือนาซี brainwashing นะครับ ทีนี้คำคำนี้นะครับต้องเรียนทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยบางทีมีการตีความออกมาไกลมากเลย ยังมองว่าการบริหารจัดการองค์กรสมัยใหม่ที่มีการปลูกฝังค่านิยมต่างๆลงไปนะครับให้ยึดถือและปฏิบัติตามองค์กรนั้นเนี่ยนะครับก็มองได้ว่าเป็นการล้างสมองแบบหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ <laughs> ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นการตีความที่เรียกว่าไปไกลมากกว่าปกติสักหน่อยนะครับ ย้อนกลับไปที่คำว่าล้างสมองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าเป็นคำภาษาอังกฤษใช่ไหมครับคำนี้เนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ย ระบุคนที่ใช้คนแรกได้เลยนะครับชัดเจนเลยคือเอ็ดเวิร์ดฮันเตอร์นะครับเขาจะเขียนใน Miami News นะครับแล้วก็ตีพิมพ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วนี่นะครับคำคำนี้เป็นคำที่แปลมาจากภาษาจีนอีกทีหนึ่ง นะครับสีเหน่านะครับแปลว่าล้างสมองโดยตรงเลย เป็นคำที่พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะครับยุคเหมาเจ๋อตงเนี่ยใช้ นะครับแล้วก็พอไล่เรียงไปเนี่ยพบว่าคำนี้เป็นคำที่คล้ายๆกับเป็นการเล่นคำนะครับคืองี้ จีนก่อนยุคปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีลัทธิความเชื่อต่างๆใช่ไหมครับขงจื้อหรือต่างๆแล้วก็มีอันคือทุกคนต้องรู้จักเลยเต๋าลัทธิเต๋านะครับในลัทธิเต๋าเนี่ยนะครับก็จะมีพิธีกรรมนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ก่อนที่คนก็เรียกว่าที่นับถือลัทธิเต๋านะครับจะเข้าสู่พิธีกรรมนี้หรือเข้ายังเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับก็จะต้องทำการเรียกว่าชำระล้าง ความคิดจิตใจตัวเองนะครับให้เรียกว่าสะอาดก่อนนะครับแล้วคำคำนี้นะฮะสี่ซินเนี่ยนะครับก็เลยกลายมาเป็นคำว่าล้างสมองนะครับในภาษาจีนนะครับแล้วก็ถูกแปลมาอีกทีนึง นะครับดังนั้นมันก็จะมีที่มานะครับให้รู้ว่าคำนี้มาจากภาษาจีนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยก็น่าจะไปแปลมาโดยตรงนะครับ นี่คำคำนี้นะครับเป็นคำที่สำคัญเพราะว่า จีนเนี่ยนะครับ เกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้คืออย่างนี้ครับตอนช่วงสงครามเกาหลีนะครับจีนเนี่ยก็จะจับพวกเฉลยศึกนะครับ โดยเฉพาะทางพวกทหารอเมริกันนะครับหรือว่าพวกคนยุโรปเนี่ยไปจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ว่ากันว่าไปล้างสมองแต่ผมขอพูดถึงเกาสงครามเกาหลีก่อนสักนิดหนึ่งนะครับสงครามเกาหลีนะครับเกิดขึ้นตอนไหน ต้องมาย้อนประวัติศาสตร์กันเล็กน้อยนะครับ คือ ก่อนสงครามโลกช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยครับญี่ปุ่นเนี่ยไปยึดครองเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็พอถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ สหภาพโซเวียตร่วมกับสหรัฐอเมริกาขณะนั้นนะครับแล้วก็พันธมิตรต่างเนี่ยก็สามารถขับไล่ญี่ปุ่นออกจากเกาหลีได้ทีนี้ เนื่องจากว่าสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันนะครับก็เลยขีดเส้นขึ้นมาเลยนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมามาก่อนแน่นอนนะครับเส้นขนานที่สามสิบแปดนะครับซึ่งแบ่งเกาหลีออกเป็นเกาหลีเหนือและใต้นะครับเหนือนี่ก็ทางพวกคอมมิวนิสต์คือสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ยึดครองไปนะครับทางฝั่งใต้นี่ก็เรียกว่าเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตยใช่ไหมครับแต่ว่าก็เป็นเรียกว่าลูกน้องของอเมริกาพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่พอเออแล้วก็พอถึงช่วงที่เวลาถัดมาอีกไม่ไม่ถึงเดือนนะก็ขึ้นสักสองสัปดาห์เนี่ยครับสองกันยายนเอ่อ หนึ่งเก้าสี่ห้าเนี่ยนะครับก็ปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับเกาหลีเหนือเกาหลีก็ถูกแบ่งเป็นสองประเทศนะครับอย่างชัดเจนคือเหนือกับใต้ แต่พอเวลาผ่านไปประมาณสักสามปีห้าปีนะครับสักห้าปีนี่นะครับยี่สิบห้ามิถุนายนหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับปรากฏว่าเกาหลีเหนือเนี่ยบุกนะครับโดยไม่บอกกล่าวก่อนเลยบุกเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เกิดเป็นสงครามเกาหลีขึ้นมานะครับยาวยาวนานถึงสามปีกว่าๆทีนี้ จุดสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องการล้างสมองคือแบบนี้ครับ เอ่อโรเบิร์ตเจลิฟตันเนี่ยนะครับเขาไปสัมภาษณ์คนอเมริกันนะครับที่เคยเป็นเชลยศึกนะครับในสงครามเกาหลีและถูกจับไปโดยโดยคนจีนในในยุคนั้นเนี่ยนะครับจำนวนยี่สิบห้าคนแล้วก็สัมภาษณ์คนจีนนะครับคนจีนเลยเนี่ยครับที่พยายามจะหนีหรือหรือหนีออกมาจากประเทศจีนเนื่องจากว่าไม่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่า พยายามจะปฏิวัติวัฒนธรรมก็ตามไปสิบห้าคนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าจีนในขณะนั้นเนี่ยนะครับ ทำปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ต่อมาเรียกว่าไอ้ล้างสมองเนี่ยนะครับ อย่างไรนะครับแล้วเขาก็พบนะครับขั้นตอนนะครับการทำแล้วก็เขียนหนังสือขึ้นมานะครับเขียนหนังสือขึ้นมา เล่าคร่าวๆว่าอย่างนี้ครับโรเบิร์ตเจลิฟตันเนี่ยนะครับระบุเข้ามาแปดขั้นตอนแต่ผมขอรวบนะครับเป็นคล้ายๆเป็นหลักสักสามอันดีไหมนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกคืออย่างนี้ครับจะเป็นการแยกนะครับคนที่จะถูกล้างสมองนะครับออกมาให้โดดเดี่ยวคนอื่นพูดง่ายคือไม่ให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นยกเว้นเรียกว่าผู้ที่ต้องการจะล้างสมองเขานะครับแล้วก็ทำการทรมานทั้งร่างกายจิตใจนะครับสลับกับการปลอบโยนคือทำให้เกิดการค่อยๆเขว นะครับทำให้สูญเสียเรียกว่าเซลฟ์หรือว่าตัวตนออกไปนะฮะนะครับทรมานทั้งปลอบทั้งขู่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วทำร้ายด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้พอคนเราอยู่ในสภาพแบบนี้ปั๊บนะครับถูกทำให้อดอาหารอดน้ำถูกทรมานแต่สภาพก็มีคนมาพูดดีด้วยกลับไปกลับมาเนี่ยเริ่มรู้สึกสับสน สิ่งที่เขาทำต่อไปนะครับตามที่ รายงานบอกคือว่า ก็จะมีการบอกคล้ายๆทำให้ คนที่ถูกล้างสมองเนี่ยหรือพยายามถูกล้างสมองเขานี่นะครับเอ่อ เกิดรู้สึกผิดในแง่ที่ว่าเพราะว่าคุณมีความเชื่อทัศนคติทางการเมืองนะครับหรือความเชื่อบางอย่างเนี่ยเดิมเนี่ยนะครับที่มันไม่ถูกต้องเลยนำชีวิตคุณมาสู่จุดนี้นะครับ แต่ว่าเราให้ทางเลือกคุณนะครับคนที่ล้างสมองเขาเนี่ยพยายามจะบอกเราให้ทางเลือกคุณหากว่าคุณยอมที่จะเปลี่ยนความคิดนั้นเนี่ยนะครับคุณก็จะสบายขึ้นนะครับไม่อยู่สภาพนี้แล้วก็มีชีวิตใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ข้ออ้างก็คือว่าหรือความเชื่อคือว่า หากทำเช่นนี้แล้วนะครับคนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนความเชื่อไปได้ นะครับ ในทางปฏิบัตินี้พบว่าไงครับพบว่าการทำเช่นนี้นะครับได้ผลกับบางคนนะครับเพราะว่าคนจำนวนหนึ่งนะครับพอกลับไปยังประเทศเขาเนี่ยนะครับก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม นะครับจอร์จ ออร์เวลเนี่ยนะครับเขาเขียนหนังสือนะครับชื่อ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ ขึ้นมานะครับมหานครความคับแค้นเนี่ยในตัว หนังสือของเขาเนี่ยนะครับเอ่อเป็นเป็นวรรณกรรมการเมืองนะครับคือเสียดสีคือว่า โอ้พวกเทคโนโลยีในไฮเทคมากเลยเช่นมีจอโทรภาพที่สามารถรับส่งภาพและเสียงได้นะครับมีเครื่องเขียนตามคำบอกนะครับเครื่องประพันธ์ร้อยกรองนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาเพื่อใช้บิดเบือนความจริงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยกลับล้าหลัง นะครับสกปรกแร้นแค้นนะครับแล้วก็มีการแบ่งชนชั้นชัดเจนมากนะครับตรงนี้นะครับที่ทำให้เรียกว่ามา inspire ไอ้เอ็ดเวิร์ดฮันเตอร์ นะครับแล้วก็ทำให้แค่ภาพของการล้างสมองที่เอ็ดเวิร์ดฮันเตอร์ใช้เนี่ยครับที่แปลเป็นภาษาจีนมาเนี่ยนะครับพบว่าคล้ายๆใช้วิธีการแบบทำนองนี้นะครับในการล้างสมองคนนะครับเพราะฉะนั้นจอร์จ ออร์เวลเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกจารึกบันทึกไว้นะครับว่าเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลในแง่หนึ่งนะครับผ่าน วรรณกรรมการเมืองของเขานะครับและทำให้คนที่มาคิดคำว่าล้างสมองเนี่ยนะครับ คิดคำนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามามองในมุมอื่นบ้างนะครับมุมอื่นบ้างเอ๊ะการทางวิทยาศาสตร์ที่มีการศึกษาไหมพบว่าอย่างนี้ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่นะครับ ซี ไอ เอ Central Intelligence Agency ของสหรัฐอเมริกานะครับพยายามจะคล้ายๆเลียนแบบนาซีเยอรมันนะครับทีนี้เลียนแบบยังไงเขาก็จะใช้ยานะครับที่มีผลต่อจิตประสาทนะครับพวก แอล เอส ดี เมสคาลีนเนี่ยนะครับ ลองทดลองดูนะครับนั่นก็มีนั่น โครงการแบบนี้ขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอีกสักสิบไม่ถึงสิบปีเนี่ยครับ เอ่อเป็นสมาคมทางด้านจิตวิทยาของอเมริกันนะครับ American Psychological Association เอ พี เอ นี่นะครับก็ได้รวบรวมนักวิชาการขึ้นมานะครับมาศึกษานะครับศึกษาว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการทางจิตวิทยาไหมที่จะสามารถชักจูงหรือควบคุมความคิดของคนนะครับล่อลวงได้นะครับโครงการนี้เรียกว่า ดิมแพค นะครับ ก็ศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ศึกษาว่าไอ้การที่พยายามจะล้างสมองคนเนี่ยนะครับซึ่งเขาจะเรียกว่า coercive persuasion นะครับคือใช้คำที่มันฟังแล้วดูหรูหน่อยเนาะนะครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดคนให้เป็นนับถือศาสนาใหม่หรือลัทธิความเชื่อใหม่ได้ไหมเป็นต้น นะครับแล้วก็มีรายงานออกมานะครับว่าสามารถทำได้นะครับเป็นวิธีการต่างแล้วก็มีรายงานพูดถึงผลกระทบทางจริยธรรม นะครับของวิธีการพวกนี้นะครับแล้วก็พูด ให้คำแนะนำด้วยไว้ในรายงานนะครับ แต่ว่าจุดน่าสนใจคืออย่างนี้ครับสี่ปีต่อมานะครับคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยนะครับปรากฏว่าคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะครับของสมาคมเดียวกันนี่ครับครับเป็นคณะกรรมการของไอ้เกี่ยวเรื่องความรับผิดชอบนะครับ เอ่อเชิงสังคมกับเชิงจริยธรรมนะครับ สำหรับงานทางด้านจิตวิทยาเนี่ยนะครับกลับปฏิเสธรายงานฉบับเมื่อสี่ปีก่อน นะครับโดยเหตุผลหลักๆคืออย่างนี้ครับบอกว่าเขา เชื่อว่านะครับไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าเข้มแข็งหรือว่าเชื่อเชื่อเชื่อถือได้เพียงมากเพียงพอนะครับแล้วก็บอกว่า ทางสมาคมนะครับจิตวิทยาของอเมริกันเนี่ยนะครับเออเขาบอกว่าอย่างนี้เขายังมีข้อมูลไม่พอที่จะทำให้เขาเองเนี่ยมีความสามารถในการที่จะไปเอ่อเรียกว่าศึกษาปัญหานี้พูดง่ายๆคือเอาตัวออกห่างออกมานั่นเองนะครับและนั่นคือตัวอย่างของการศึกษาเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างบางตัวอย่างครับน่าสนใจคือเรื่องล้างสมองนี่บางทีอาจจะทำให้บางคนคิดถึงพวกลัทธิแปลกๆใช่ไหมครับอย่างในอเมริกานี่นะครับมี Manson Family นะครับซึ่งเกิดที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยครับก็มีคนคนหนึ่งชื่อชาลส์แมนสันนะครับซึ่งตอนหลังก็ไปชักจูงคนให้ทำไม่ค่อยดีนะก่ออาชญากรรมนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหานี่นะครับก็ไม่ถึงเยอะนะห้าสิบ ห้าสิบคนนะครับทีนี้ไอ้ตรงความเชื่อนี่คืออย่างนี้ฮะทางพวกสาวกนะฮะสาวกของเขาเนี่ย เชื่อว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆพระเยซูองค์ใหม่ทำนองนั้นนะฮะแต่ว่าก็มีการใช้ยาพวกนี้ด้วยครับแต่ต่อมาก็ถูกจับได้เนาะนะครับอันนี้ก็ทางอเมริกา หรืออย่างถ้าเกิดว่าเป็นทางเกาหลีใต้นี่นะครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยเออถ้าใครยังจำได้นะครับจะมีกรณีของคุณป้าหมายเลขสามสิบเอ็ด นะครับที่เป็นแค่เป็น super spreader เนาะ หมายเลขสามสิบเอ็ดที่แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นผู้ป่วยรายที่สามสิบเอ็ดในเกาหลีใต้นะครับทีนี้จุดสำคัญคืออย่างนี้ครับคุณป้าหมายเลขสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสาวกของไอ้เรียกว่าลัทธิชินชอนจี นะครับลัทธินี้ไม่ธรรมดานะครับก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับโดยอีมันฮีนะครับตอนนี้ก็อายุอานามนี่มากแล้วเลยแปดสิบแปดปีนะครับแล้วจุดสำคัญคือเอ่อมีความมั่งคั่งมากรวยมากครับระดมสาวกได้เป็นเป็นนับพันเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกแล้วนะครับเป็นแค่ผู้รับบัญชาจากพระเยซูมานะครับบอกว่าจะนำพาสาวกร่วมแสนคนแสนกว่าแสนกว่าคนเนี่ยนะครับไปสวงสวรรค์แต่ว่าเนื่องจากว่าที่ว่างบนสวรรค์นี่มีน้อยกว่าจำนวนสาวกนี่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสาวกจึงต้องแข่งกันเอ่อ เรียกว่าทำตามที่เจ้าลัทธิบอกนะเพื่อที่จะไปชิงพื้นที่บนสวรรค์ นะครับนี่ก็เป็น ลัทธินี้นะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับลัทธินี้เขาจะมีความเชื่อนะครับหรือมีข้อห้ามบางอย่างเช่นห้ามสวมแว่นตาห้ามสวมสร้อยคอห้ามสวมต่างหูนะครับแล้วเวลา อยู่ในเรียกว่าสถานที่ประกอบพิธีกรรมก็นั่งติดติดกันนะครับที่ไม่มีโต๊ะไม่เก้าอี้นั่งติดกันพร้อมสวดภาวนาสุดเสียงและจุดนี้นะครับที่ คนที่เขาเชื่อนะครับหรือว่าจริงๆเป็นการเชื่อโดยมีเหตุผลนะนะครับว่าคนที่ป่วยด้วยติดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับน่าจะมาจากสภาพแบบนี้แหละนั่งติดกันนะครับแล้วก็สวดออกมาดังๆนะครับ เหตุผลเพราะว่าในบรรดาในช่วงประมาณสัก ในปลายเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ผู้ป่วยในเกาหลีใต้เนี่ยประมาณ สองพัน สองพัน กว่าคนเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นสาวกของลัทธินี้ไปสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนเข้าไปแล้วนะครับและนั่นคือในแง่ของลัทธินะครับที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันกับการล้างสมองด้วยนะครับ หรืออย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมยกตัวอย่างประเทศที่ต้องเรียกว่าพัฒนาแล้วนั่นเลยนะครับอเมริกาเอ่ยเกาหลีใต้เอ่ยญี่ปุ่นเอ่ยก็ไม่พ้นเรื่องพวกนี้นะครับก็มีลัทธิโอมชินริเกียวอ่าหลายคนคงอาจจะพอเคยพอได้ยินนะครับแล้วก็เชื่อมโยงเข้ากับพวกแก๊สพิษซารินนะครับซึ่งทำให้เรียกว่าสาวกของลัทธินี้ก็ไปปล่อยไว้ในเมืองมัตสึโมโตะนะครับหรือว่าปล่อยในที่กรุงโตเกียวแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยบาดเจ็บนี่เพียงที่โตเกียวเนี่ย หกพัน กว่ารายเลยนะครับ จุดน่าสนใจคืออย่างนี้ครับเจ้าลัทธินี่เขานำเอาแนวคิดของหลายศาสนามามาผสานกันคริสต์พุทธฮินดูนะครับแล้วบางทีก็เขาอ้างว่าตัวเองเป็นพระศิวะอวตารมาเป็นต้นแล้วก็ที่สำคัญคืออมชินริเกียวนี่คล้ายๆกับชินชอนจีอีกอย่างหนึ่งคือรวยด้วยนะครับนะครับรวยจนสามารถทำอะไรสามารถซื้อผลิตอาวุธเองได้ด้วย นะครับแต่ในสุดนี้ก็ถูกจับได้นะครับ อาจจะมีคำถามในเชิงเรียกว่าเชิงวิชาการหรือเชิงจิตวิทยาว่าเอ๊ะเหตุไฉนไอ้ลัทธิพวกนี้มันถึงโตได้ขนาดนี้นะครับจุดจุดน่าสนใจอยู่นี้ครับเอ่ออมชินริเกียวเนี่ยเป็นองค์กรจัดตั้งที่ใหญ่โตมากนะครับมีเครือข่ายตั้งเหมือนกับเป็นแบ่งงานเป็นกระทรวงนี้เลยนะครับแล้วก็คนที่เข้าไปเข้าร่วมหรือสาวกเนี่ยครับมีการศึกษางั้นเลย แพทย์วิศวกรทนายความอย่างเงี้ยนะครับน่าสนใจไหมครับ ประเด็นคือว่าอะไรประเด็นคือว่าอย่างนี้เขามีความเชื่อกันว่าหรือคำอธิบายคืออย่างนี้ ในช่วงประมาณสักทศวรรษหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะครับญี่ปุ่นนี่เศรษฐกิจดีมากนะครับก็เรียกว่าแข่งกันรวยนะนะครับแต่การแข่งกันรวยนี่มันก็ต้องเหนื่อยเนาะนะครับต้องทำงานนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ไอ้ลัทธิบริโภคนิยมกับการแข่งกันร่ำรวยเนี่ยนะครับมันทำให้ไอ้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยขาดที่พึ่งทางใจโดยเฉพาะพวกที่มีการศึกษาดีนะครับก็เลยถูกดึงดูดเข้าสู่ลัทธิที่เรียกว่า เอ่อให้ความหวังว่าเขาเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตได้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับที่ทำให้เกิดลัทธิอมชินริเกียวขึ้นมา ใครฟังเรื่องนี้นะครับแล้วก็ชอบอ่านประวัติศาสตร์นี่นะครับอาจจะเชื่อมโยงกับที่เกิดขึ้นในสยามนะครับหรือว่าประเทศไทยในสมัยก่อนนะครับในสยามจะดีกว่าตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับมาจนรัตนโกสินทร์นี่ก็มีนะครับหลายกลุ่มด้วยที่เรียกว่ากบฏผีบุญหรือว่าผู้มีบุญนะครับอันนั้นหลักๆนี่นะครับเกิดจากการกดขี่ส่วนหนึ่งนะครับโดยพวกราชการต่างๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเกิดจากภาวะทางเศรษฐกิจเกิดภัยแล้งเกิดอะไรต่างๆนี่นะครับทำให้เกิดความอดอยากนะครับพอมีคนที่อ้างว่าเป็นผู้มีบุญมามาเกิดมาโปรดนี่นะครับก็สามารถที่เข้าร่วมได้นะครับแล้วก็พยายามจะแยกแยกตัวออกจากอำนาจรัฐนะครับ แล้วก็ในแง่มุมสุดท้ายนะครับผมอยากจะพูดถึงแง่มุมทางด้านกฎหมายบ้าง เอ๊ะสมมติว่าจะมีใครสักคนนะครับไปทำความผิดมานะครับแล้วทนายเนี่ยนะครับใช้ข้ออ้างว่าเป็นเพราะว่าเรียกว่าลูกความของเขานะครับหรือผู้ต้องหาเนี่ยนะครับถูกล้างสมองมาจะมีคนเชื่อไหมผู้พิพากษาเชื่อไหม โอ้มีสายมีมีเหตุหลายเหตุเลยนะครับผมค้นได้สาม สาม สี่กรณีนะครับพบว่านะครับในกรณีทุกกรณีนี่นะครับศาลไม่รับนะครับเพราะว่าถือว่ามันยังไม่ใช่เป็นเรียกว่าคำอธิบายที่สมเหตุสมผลนะครับและนั่นคือแง่มุมทางกฎหมายของเรื่องการล้างล้างสมอง นะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยแบบนี้นะครับ เรื่องของความเชื่อนี่นะครับสามารถนำพาเราหรือคนจำนวนมากที่อาจจะคิดเหมือนเราเนี่ยไปสู่ การกระทำ บางอย่างหลายอย่างนะครับที่พอเห็นว่าคนอื่นก็ทำเนาะเราก็ทำนะครับเราเป็นพวกเดียวกันเนี่ยนะครับโดยที่ไม่รู้สึกว่าผิดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็บางทีอาจจะต้องตั้งสติสักหน่อยนะครับว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่จะมีคนพยายามล้างสมองเราด้วยสาเหตุต่างๆนะครับเพราะว่าการที่ถูกล้างสมองหรือว่าถูกชักจูงเข้าไปนี่นะครับ เอ่อให้ทำอะไรบางอย่างเป็นจำนวนมากๆได้แปลกๆนี่นะครับบางทีนะครับมันอาจจะเกิดจากการปลูกฝังความเชื่อบางอย่างนะครับตั้งแต่วัยเยาว์ขึ้นมานะครับหรือในบางช่วงชีวิตพร้อมกับเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เราเชื่ออย่างนั้นจริงนะครับแต่ถ้าเราทำตัวเป็นคนในวัฒนธรรมอื่นแล้วมองกลับเข้ามา เราเห็นเห็นได้ชัดเจนขึ้น นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับขอเรียกว่าแซวตัวเองขำๆนิดนึงทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับไม่ได้เป็นการล้างสมองคุณผู้ฟังแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจะชวนให้ฉุกคิดว่าเรื่องการล้างสมองมีหลายมิตินะครับในเชิงสังคมเชิงจิตวิทยานะครับเชิงเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของพวกวัฒนธรรมที่มันป๊อปนะครับเช่นพวกหนังสือนะครับเชิงวิทยาศาสตร์ในการศึกษานะครับแล้วก็เชิงของพวกลัทธินะครับแล้วก็เชิงกฎหมายด้วยนะครับมีมิติที่หลากหลายมากเลยนะครับและหากว่าคราวหน้านะครับมีความก้าวหน้าใดๆเกี่ยวเรื่อง brainwashing หรือการล้างสมองนะครับ ผมจะนำกลับมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับก่อกอง Science ได้ใหม่นะครับในครั้งข้างหน้านะครับสวัสดีครับ
และนี่คือรายการก่อกองทราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทาง NSTDA Podcast ช่องทางต่างๆ ทั้งแอปบน พี ซี iOS และ Android และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ หากคุณเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีสาระประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ